มากัดไก่มั้ง
มากัดไก่เหรอคะ
เสี่ยงดวงเอาครับไทยแลนด์วันนี้ ใจเย็นโอ้ชนะตัวคนนี้ใจร้อนใจเย็น
ซ้อมเงินต้องเท่าไหร่คะปีนี้
ร้อยล้านค่ะ
ร้อยล้านมันเลยเย่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ครบร้อยแปดวัด
ร้อยแปดวันเลยเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เปิดคลิปแรกมาของปีเราก็จะพากันไปไหว้พระเลยค่ะ เราจะไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลกันนะคะ คลิปนี้จะตัดตัดแยกเป็นแบบสั้นๆนะคะ เป็นที่ๆไปเลยจะได้ไม่งงเนาะ แล้วก็จะทำเป็นคลิปยาวให้ด้วยนะคะ อ่า ปีนี้นะคะเราชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ เรากับเพื่อนก็เลยคุยกันว่า งั้นเราก็ต้องไปแก้ปีชงกันนะคะ ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน วัดพระแก้วแล้วก็ศาลหลักเมือง แล้วก็ผู้ร่วมทริปของเรา
ฮัลโหล
<laughs> แดดร้อนมาก ใครมาเตรียมร่ม
ไม่มีร่มเลย
เตรียมหมวกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดิน ตอนนี้มาจอดรถที่ตรงสนามหลวงค่ะ อันนี้เขาเปิดแบบพิเศษ ช่วงปีใหม่นะคะ
เขาจอดฟรีนะ
จอดฟรีไหมอ่ะ
จอดฟรี
เออ จอดฟรีด้วย แต่เขาเปิดช่วงเทศกาลนะคะ รีบๆมานะทุกคน นี่ แล้วก็ผู้ร่วมทีมของเราอีกสองโทษนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆตามทางนะ ในสนามหลวงนี้แหละ เขาเปิด อ้าว รถ <laughs>
ต้นกี่ฮะ
นี่ แต่เราจะเริ่มไหว้จากศาลหลักเมืองก่อนนะคะทุกคน อันนี้เรามาก็บ่ายโมงแล้วนะคะ เราเริ่มช้าไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าศาลหลักเมืองเขาเปิดหกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น เออ ใช่
มันบอกว่ามันมาช้าไปหน่อย
<laughs> มาเช้าไปหน่อยไง คนก็เยอะอยู่นะคะ เมื่อกี้ที่ขับรถผ่านมา
ค่ะแค่นี้ก็มากิน นะ เพราะว่าตลกยังไงก็ ที่บ้านกูไปตลก
ต้นไม้มันจะซึมไหม
น้อยไป
<laughs> ก็คือเนี่ย ปูนอะยังซึมเยอะกว่าต้นไม้เลยอะ
ไม่มันยังไม่ทันโดนเลยโดนผิวผิว
เออ อันนี้นะคะ ผู้ร่วมทริปของเรานะคะ เกิดปีละกากันหมดเลยนะคะ ทุกคน
ไก่จิกเก่งนะ
เราก็เลย <laughs> เราก็เลยต้อง
ไม่จริง
ไปเอ่อ แก้ปีชงนะคะ เพราะว่าเราชงร้อย แต่ที่เรามีหนึ่งคนค่ะ เกิดปีจอหนูมาทำไมคะโลก หนูเกิดปีอะไรคะโลก
มากัดไก่มั้ง
มากัดไก่เหรอคะ
สรุปว่าไปพันแก้วก่อนหรือไป
เขาก็เดินข้างทางไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ต้องแบบมีสัญญาณไฟเหรอ
เสี่ยงดวงเอาครับไทยแลนด์โอลี่ ถ้าวันนี้ดวงดี ก็รอดไปอีกวัน รอดไปอีกวัน
อะไรนะ
ถ้าวันนี้ดวงดี ถ้าวันนี้ดวงไม่ดี
ก็จะได้ไหว้เหรอ
บอกไม่ไล่เลย
ไป
รอรอให้เขา
ไปค่ะหลังจากที่เราข้ามถนนมาแล้วนะคะ ก็คือศาลหลักเมืองอยู่ฝั่งนี้วัดพระแก้วอยู่ฝั่งนี้นะคะแต่เราจะเริ่มไหว้จากศาลหลักเมืองก่อนนะคะทุกคนอ่ะ ข้ามถนนดูทางเลยนะคะ ถ้าเทศกาลคนอาจจะเยอะ ไป
ตัวนี้นี่ถ้าไม่มีร่มกลับรถแล้วนะ
<laughs> ก็ก่อนหน้านี้มันยังหนาวอยู่เลยอ่ะ ศาลหลักเมือง
เรือโอ อู อูด้วยนะ มันเหมาะกับเรามากเลย
เออ อันนี้เข้ามาถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะบูชา มันจะมี ดอกไม้แล้วก็น้ำมันแล้วก็ผ้าสามสีนะคะทุกคน เขาจะจัดไว้ให้เราเป็นชุดเลยนะคะ ได้มาแล้วจ้าหนึ่งชุดเราก็จะได้แบบนี้เลย มีพวงมาลัยดาวเรืองหนึ่งพวง แล้วก็มีดอกบัวหนึ่งดอกนะคะผ้า น่าจะ สามสีหนึ่งชุด แล้วก็มีน้ำมันนะคะธูปเทียนแผ่นทองนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไหว้ยังไง เพื่อนไปไหนแล้ว หาเพื่อนก่อน ก่อนจะเข้าไปไหว้ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะทุกคน เขาจะมีที่ให้เราถอดรองเท้า ไปค่ะ จุดที่หนึ่งหอพระพุทธ ไป เราไหว้หอพระพุทธก่อนนะคะ หอพระพุทธต้องใช้ อะไรไหว้อะดอกบัวใช่ป่ะ ใช่ โอ้คนเต็มเลยค่ะทุกคน แล้วก็ดอกบัวไปวางใช่ป่ะ จุดที่สองนะคะก็คือ องค์ศาลหลักเมืองจำลองนะคะ ตรงนี้จะมีคำกล่าวเดี๋ยวเราหาที่เหมาะๆเนาะ
เอาอะไรไปครับ ใจเย็นโอ้ชนะตัวคนนี้ใจร้อน ใจเย็นโอ้ชนะตัวคนนี้ใจร้อน
อะไรที่เราใจร้อน
เดี๋ยวมันได้กูด้วย ชนะตัวใจร้อน
พอเรา กล่าวคำถวายต่างๆแล้วนะคะ จุดนี้ก็ให้ถวายธูปเทียน แล้วก็เอาแผ่นทองออกนะคะ เดี๋ยวแผ่นทองเราจะเอามาแปะ มาถวายองค์หลักเมืองแล้วก็องค์พระนะคะ ตรงนี้ กันก่อนนะคะ เอาไปหน่อยนะคะ ขอโทษค่ะ อ่ะถึงไปแล้วจ้ะ นี่องค์แรก
พระมหาสมบัติองค์นี้เท่านั้นแหละ ที่ทำให้เรารวย
เราจะได้ปังปัง
เฮงเฮงรวยปัง
เราจะได้ปังๆถ่ายให้หน่อยจะได้ปังๆ
ปังไม่ไหว
ให้ถ่ายตรงนั้นฉันจะทำภาพแปะทอง
เท่านั้นพระคลังมหาสมบัติเท่านั้น
ปังๆอันนี้คือพระคลังมหาสมบัติ แปะตรงก้านดอกบัวเลย เสร็จแล้วจ้า
อ่าแล้วก็ไปผูก
แล้วก็อะไรนะ
ผ้าต่อ
เอาดอกไม้ไปแขวน
ขอบคุณค่ะ
เราเป็นนักรบ
โอเค จากนั้นนะคะ พอเราแปะทอง อันนี้องค์นี้ที่เราแปะเขาคือองค์อะไรนะ
พระคลังมหาสมบัติ
พระคลังมหาสมบัตินะคะ เพราะว่า เราจะได้แบบมีสมบัติเปิดคลังนะคะ เปิดคลัง จากนั้นเราก็มาถวายดอกไม้ จะปังมาก แต่ก่อนที่จะปัง <laughs> เราต้องไม่พังก่อน โอเค แต่ก่อนที่เราจะเราก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถวายดอกดาวเรืองตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน อุ้ยขอบคุณนะคะ เพื่อน อ่ะ เสร็จแล้วเราก็วาง
นี่
ทำการวางที่ผ้า เพื่อ
เตรียมผูก
ถวายองค์ เอ้ยมัดมัดมัด
ศาลหลักเมือง
องค์ศาลหลักเมืองจำลองนะคะ นี่คือผ้าที่เราได้มา ต่างคนต่างสีกัน ไม่ ไม่ทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าเราได้มาคนละเท่าไหร่ สามผืน
แต่เราจะ
นี่ ได้มาสามผืนแบบนี้
เราเรา นักประดิษฐ์
ป่ะ เริ่ม นักประดิษฐ์โดนขัดขวาง ทักประดิษฐ์โดนขัดขวางด้วยเสียงโทรศัพท์ โอเค ไป เริ่ม เธอทำก่อนเลยนะ เราจะรอเธอตรงนี้ อ่ะ
เอาเท่าไหร่ เอาอะไรอ่ะ
ทำแบบนี้นะคะทุกคน นี่กำลังผูกก็คือผูกไปได้เลย มันจะมี ตรงนี้จะมีองค์ศาลหลักเมืองจำลองอยู่สาม สามจุดนะคะ แล้วเราก็เอาผ้าเราไปผูกได้เลยนะคะ อ่า เราจะผูกกัน อุ้ยแล้วเบนเดินไปไหนล่ะ เมื่อกี้มันก็สวยอยู่แล้วไง เออ <laughs> ทำอะไร นี่
มันตัดอ่ะ ทำไมมันขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์
ร้อนมั้ง ผูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปหมดแล้วของที่เราจะถวายก็คือหมดแล้วนะคะ แต่เราก็คือจะเข้าไปไหว้องค์ศาลหลักเมืองของจริงใน ใน เออเขาเรียกว่าอะไรศาลาใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้คือศาลหลักเมืองของจริงจะมีอยู่สองหลักนะคะ อันนี้จุดนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยนะคะ ทุกคน เราต้องสำรวมนะคะ อ่า น่าจะมาตรงจุดนี้ เราไว้ตรงจุดนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปหอจุดที่สี่นะคะ อาคารเทพารักษ์นะคะ ตรงจุดนี้ก็คือเดินข้ามฝั่งมาก็จะเจอเลยนะคะ หอนี้ค่ะ ทุกคน วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นหอหลักเมืองนะคะ เมื่อกี้เราไปไหว้มาแล้ว นี่คือจุดที่สี่ที่เราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ ก็จะมี เอ่อเหล่าเทวดาทั้งห้านะคะ ที่ปกปักรักษา เมืองเรานะคะ จะเด่นทางด้านการเมือง การงาน การเงินอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้คนแน่นมาก ต้องรอคิวนะคะ ทุกคน ที่จุดนี้นะคะ สถานที่ก็คือให้เราสักการะได้เฉพาะพวงมาลัย กระเช้าดอกไม้ แจกัน แล้วก็ งดจุดธูป จุดเทียน แล้วก็ปิดทองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปไหว้มือเปล่านะคะ ทุกคน แล้วก็ขอพร เนาะ โอเคค่ะ นี่เราเข้ามาแล้วนะ มีพระเชี่ยวเมือง พระทรงเมือง เจ้าหอกอง พระกาชัยศรี เจ้าเจตคุปนะคะ เราจะไหว้ตรงนี้กัน
เราลองซิลิโคนละลายที่เท้า
<laughs> ไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต่อด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง พระประจำวันเกิด เธอเกิดวันอะไร
วันเสาร์ก็วันเดียวกันวันศุกร์
เธอเกิดวันอะไร วันศุกร์เหรอ เราเกิดวันเสาร์เราเกิดวันเดียวกัน ตรงนี้เติมแค่ครึ่งขวดใช่ไหม เขาบอกว่าให้เติมแค่ครึ่งขวดใช่ไหม
อีกครึ่งขวดล่ะ
อีกครึ่งขวดให้ไปเติมพระสะเดาะเคราะห์ เปิดก่อน
มา
thank you ขอบคุณครับ
ขอให้เติมแค่ของของตัวเองใช่ไหม
ครึ่งขวดใช่ใช่
ไหนอะวันเสาร์วันเสาร์นู่น
เติมเติมเติมพระประจำวันเกิด แล้วก็ไปเติมพระสะเดาะเคราะห์ อ่ะ เราจะไปเติมวันเสาร์กัน เพราะว่าเราวันเสาร์สองคน นี่ พระนาคปกนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ แอบอ้างสีทองทอง อ่ะ เจอนะคะ ขอให้สว่างไสวอืมนี่นะคะ เราจะวนสามรอบนะคะ ไม่รู้เคสเป็นไง แต่ว่าเราก็ทำเท่านี้ โอเค เหลือครึ่งขวด อ่ะ ต่อต่อต่อ เหลือครึ่งขวดไปเติมพระสะเดาะเคราะห์กันนะคะ ก็คือจุดนี้ อันนี้คือเคล็ดลับนะทุกคน เติมพระประจำวันเกิดแค่ครึ่งขวด แล้วที่เหลือก็มาเติมพระสะเดาะเคราะห์นะคะ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ ก็ทิ้งเลย เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้คือจุดสุดท้ายของศาลหลักเมืองแห่งนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ นี่ ก็คือเข้ามาก็ง่ายๆเลย มันจะมีแบบป้ายบอกทุกจุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรอรอเพื่อน
ขีดขีดจำกัดได้หมด
อะไร <laughs> ความร้อนเหรอ
เริ่มมานะใครไม่หลบฉันเริ่มเริ่มฉันเริ่มกระแทกแล้วนะ
เริ่มกระแทกแล้วเหรอ
ฉัน
อ้าว มันกวักมือแล้วขอด้วยขอด้วย
ฉันมารยาทดีมาตลอด ฉันมารยาทดีมาตลอดนะคะของการเข้านี้
เออฉัน ฉันอดทนแล้วนะคะ ฉันอดทนแล้วนะคะเหรอ
เมกะซูนฉันเริ่มหมดแล้วนะ
<laughs> อ่ะ เสร็จแล้ว นี่ ที่ต่างๆนะคะ ตรงใหญ่ๆนี้คือศาลาหลักเมืองของของจริงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้คือศาลาเทวดาทั้งห้านะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราไปเทมาก็คือจุดเทน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะจบจุดนี้กันแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็มาเอารองเท้า จบแล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามไปวัดพระแก้วกันค่ะ แดดร้อน แต่เราสู้ค่ะ เพื่อความปังของปีนี้ของเรานะทุกคน ยังค่ะ ยังไม่จบค่ะ ยังเหลือตีกลองนะคะ ตีกลองชัย ใช่ปะ โอเค ตีดิเขาตีกันหมดแล้ว อันนี้คือเขาเอามาแบบแก้บนก็คือเอามาวางตรงนี้เหรอ
ใช่ มีน้ำมนต์
เออ มีน้ำมนต์ด้วย
ฮะ
ฮะ
ตอนเช้าเขาจะตั้งไหว้ตรงนู้นไม่ใช่เหรอตอนตอน
อ๋อ แบบจ้างรวมอะเหรอ
เขาจะกางโต๊ะให้
เคยเจอเจนนี่ครั้งหนึ่งอ่ะ
ถ้าจะมาเครื่องบวงสรวง
เหรอ อุ้ย
เขามาตั้งตรงเนี้ยตอน
ขอโทษนะคะ อุ้ยตรงนี้สวยอะอยากถ่ายรูป อันนี้เราไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปวัดพระแก้วกันนะคะ ก็คืออยู่ตรงข้ามกันเลยออกประตูมา
ร้อยล้านมึงไม่นอนใช่ไหม
ขออะไรมาคะเมื่อกี้ ขออะไรมาคะ
งานเงินเงินเงินเท่านั้นปังปาริเย่
เงินเงินต้องเท่าไหร่คะเงินต้องเท่าไหร่คะ
ก็รู้ๆกันอยู่
เงินเงินถามซอดีกว่า ซอเงินต้องเท่าไหร่คะปีนี้
ร้อยล้านค่ะ
ร้อยล้าน
ร้อยล้านค่ะ
ร้อยล้าน อุ้ยพอๆกันเลยอะตายละ ใครจะได้ใครก่อนอะโอเค เดี๋ยวไปพร้อมกัน
มโนมาก
<laughs> ร้อยล้านคนละร้อยล้านนะคะทุกคน
ครับ
เดี๋ยวมารอดูสิ้นปีว่า
เราจะเหลืออะไรกัน
เราจะปังสมกันความตั้งใจของเราไหมนะคะ
เราจะปังปาริเย่เร็วๆเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ครบร้อยแปดวัด
เราจะปังไปเลยเย่ไหมคะ ร้อยแปดวันเลยเหรอ